มาแล้วครับผมสวัสดีฮะสวัสดีเพื่อนทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับก็อยู่กันที่ Gclub Royal Online นะครับผมแล้วก็อยู่กันที่ค่าย เจ ดี บี นะฮะวันนี้ก็จะมาเล่นเกมนี้นะฮะวันนี้จะมาขอพรหน่อยวะดูดิว่าพรห้าประการนี่กูจะได้สักประการหนึ่งไหมดูดิ ก็วายนะครับผมน่าจะลงช่องสอง สาม สี่และห้านะครับผมแถวแรกไม่ลงนะฮะส่วนสัญลักษณ์ฟิลิปปินส์ลงช่อง สอง สาม สี่ เท่านั้นนะฮะสัญลักษณ์ก็มีประมาณนี้รูปแบบการอ่านหรือเพลายของเกมนี้ก็คือแบบไม่มีเส้นนะก็คือลงติดกันสามอันขึ้นไปคือได้เลยนะครับผมลุยกันเลยดีกว่า
Okay.
กดไปหนึ่งร้อยทีไปก่อนไปที่สิบสองบาท เฮ้ยเอา นึกว่าลายเอ้ยนึกว่าวาย เอ้ยมาว่ะดุกดุกดิกดิกว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเสียว่ะ เฮ้ยมาแล้วจังหวะนี้ อุ้ย โอ้โหเดี๋ยวนี้ไม่ลง นอนว่ะ <laughs> นอนว่ะนอนนอนกรว่ะ นอนกรหยกเออนอนกรหยกว่ะ เป็นแบบมังกร ไม่ใช่เออมังกรเป็นอ้วนๆหนึ่งไม่รู้อ่ะ ใครดูเป็นอ้วนๆเหมือนผมบ้างวะ ดูดิ เป็นอ้วนๆนะ เฮ้ยเป็นอ้วนๆ เออก็ได้ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยตัวคิวอ่ะเฮ้ยได้อยู่สิบสองบาท เคนี่ไงเค บ้าโอ้อยู่ข้างล่างโอ้อยู่ข้างล่างสองอันเลยไง โอ้ยนอนก่อนมาโอ้จับยับเลยแต่ไม่ได้ว่ะเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะได้เท่าไหร่ โอ้โหไม่ได้เลยว่ะ อะไรวะเนี่ย รอกดหยุดไว้เลยกูรอกดหยุดไว้เลย รอกดหยุดเลยกูรอ เบ็ดสิบห้ายี่สิบห้าบาทเพิ่มเป็นยี่สิบห้าบาทไป เจ็ดสิบครั้งที่เหลือ กดไปดิครับ โอ้ เฮ้ยอุ้ยได้อยู่นะเนี่ย แน่นอนนะถ้าพูดถึงสัญลักษณ์พวกฟรีสปินพวกให้แบบที่เราเล่นฟรีกี่ครั้งกี่ครั้งอ่ะมันต้องได้ยากอยู่แล้วฮะแต่บางเกมไม่ใช่บางเกมส่วนมากในค่ายเนี้ยค่าย เจ ดี บี มันก็ยากเกินไปนะครับผมยากเกินไปคือแบบกูหมุนร้อยครั้งอ่ะนี่ไม่ดีเกือบร้อยครั้งบางเกมเกือบร้อยครั้งอ่ะก็ยังไม่ได้เลยไงเออยังไม่ได้เลยก็เลยมีความสงสัยว่ากูต้องกดกี่ครั้งหรือกูต้องเล่นนานขนาดอ่าอยู่ด้านบนอ๋อนั่นแหละกูต้องกดเล่นนานขนาดไหนกูถึงจะได้นะครับผมโอ้โหเหลือสองร้อยแป๊บเดียวเงินพันหนึ่งกูเหลืออยู่สองร้อยแป๊บเดียวห้าสิบบาทแล้วเนี่ยถ้าใครมองไม่เห็นขออภัยด้วยเอานี่ไงมองเห็นอยู่นี่ไงนี่นะห้าสิบบาทนะเทอร์โบด้วยกดเองโอ้โหร้อยยี่มาแล้วหนึ่งนี่คือบุญกุศลที่ทำมาวันนี้ไปอุ้ยวายมาสองแต่ไม่มีสัญลักษณ์เชื่อมเลยโอ้โหไปอีกทีโอ้โหขาดตรงนี้แต่เดียว
บ้า
ไปไปเรียบร้อยเริ่มแล้วไปโอ้โหมันทำไมได้ยากได้เย็นจังวะเออโอ้โหคือทุนเหลือสามสิบเจ็ดต้องลดเบ็ดว่ะมาหน่อยเบ็ดยี่ห้าเหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทหรือสตังค์ก็ได้ช่วงหลังๆนี้เป็นไรไม่รู้ว่ะเจ๊งรัวๆเลยเว้ยแกก็ขอตัวแล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบกดไลค์ให้ด้วยนะฮะกดไลค์แต่ถ้าใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ต่อไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะถ้าลงคลิปทุกท่านจะเห็นก่อนใครนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้ะเจอกัน